สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิ๊กหมายชี้เหตุสะเทือนใจหนองบัวลำภูเกิดจากจุดบกพร่องการบริหารงานตำรวจ จากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำภูล่าสุดทางด้านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขสวกล่าวว่าในฐานะอดีตผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าวมองว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูโดยสิบตำรวจเอกผู้ก่อเหตุเป็นเพราะความบกพร่องของการบริหารงานตำรวจที่ไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนในองค์กรตนเองได้นอกจากนั้นหากบังคับใช้กฎหมายและทำงานได้จริงจังปัญหาจะน้อยลงตนเชื่อว่าสิบตำรวจเอกไม่ได้มีความโหดร้ายแต่เป็นเหยื่อของสังคมที่ใช้ยาเสพติดเยอะวันที่สิบตำรวจเอกขึ้นศาลเขามีผู้พิพากษาเป็นที่พึ่งเขาอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ก้าวร้าวไม่เคยทำร้ายแม่วันที่เขาไปศาลแม่ไปด้วยแต่จากสิ่งที่ถูกจับดำเนินคดีและขึ้นศาลนั้นผู้พิพากษาให้คำแนะนำกรณีที่จะถูกออกจากราชการให้คนรับรองความประพฤติทั้งจากผู้บังคับบัญชาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ให้รับรองความประพฤติเพื่อไปสู้คดีทางวินัยแต่ทุกคนหนีเขาหมดทำให้สร้างอาชญากรในอากาศกลายเป็นตัวจริงพลตำรวจโทสมหมายกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ